ขัดอย่างแรง ไหนดูสิ ทำอะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ให้รู้เปล่า มันคืออะไร
ก็เพื่อน
เพชร
เออ
จริงเหรอ ขัดไว้อย่างเยอะเลยเนี่ย แสงสะท้อนมาแล้วเดี๋ยวส่องสิ
แม่ไอ้ตรงนี้มันหัวแล้ว
ฮะ
ไอ้ตรงนี้หัวแล้ว
มันแห้งแล้วเหรอ ไม่เห็นมีแสง อุ้ย ต่อย โอ้ ระยิบระยับเลย เขาเรียกว่าอะไร
อืม
อันนี้ไอ้เรียกว่าเพชรเหรอ
อืม
โอ้ถ้าจะล้ำค่าแน่ๆเลย
อารมณ์เนี่ย ยุ่งยุ่งยุ่ง อีกแล้ว เพชรออก
เพชรออก ช่างมัน ทิ้งเลย นี่มันอยู่ตรงไหนอะ มันมีด้วยเหรอ ไม่ไม่เห็นมีเลย มันอยู่ตรงไหนอะ
มันก็อยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างใน อ๋อ อยู่ข้างใน นี่เหรอ
เออ อยู่ข้างในนู่น เป็นรู
จะเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปขายไงไม่ไม่รู้
<laughs> จะเอาไปขาย ใครจะเอาเนาะ จะมีมูลค่าไหมเนี่ย ขัดยิ่งกดขัด ให้มันถูกหวย แต่มันสวยดีอ่ะ
แม่มันคือรัวล่ะ มันคือรัวล่ะ รูเพชร
รู รูเพชรมั้ง เขาเรียกว่าหินอะไรไม่รู้ มันเหมือนลักษณะเหมือนเพชรเลย
หินเพชรนั่นแหละ
เพชรปลอม เพชรปลอมมั้ง
ไม่ใช่เพชรปลอมนี่ไม่ได้อยู่ในโลกจริง
เอาเหรอ
เออ
เพชรปลอมไม่ได้อยู่โลกจริง
เออเพชรเพชร เออเพชรจริงๆเนี่ยมันอยู่โลกจริง
ไม่ใช่อุลตร้าแมนเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่อุลตร้าแมนเหรอ
อะไร
ไม่ใช่อุลตร้าแมนเหรอ
มันจะไม่หาป้อมหรือไม่รู้
โอ้พูดไม่เพราะเลย
แม่มันไอ้ตรงนี้มันเหมือนฟันเลย
เหมือนฟัน
เออไม่ดู
มาดูดิ
นี่
เออ ฟันไอ้จี ร่วงหมด คลิปนี้ถ้าใครชอบก็กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด็กชายอากูขยันมากไปหาเพชร เพชรจริงอยู่ในโลกจริงแต่ไม่รู้เขาเรียกหินอะไร